Cute face, chubby waist, thick legs in shape, rump shaking both ways, make you do a double take. Planet rocker, showstopper, flow proper, head knocker, beat scholar, tail dropper, do my thing, mother.
สนับสนุนโดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
Both ways.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ U มันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ และแน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีอะไรที่น่าสนุกมาให้ดูกันเพียบเลยนะครับ ยังไงอดใจรอสักครู่เดียวครับ
ช่วงโชว์เซลวันนี้พบกิจกรรมดีๆ อย่าง Kiddee Project ครั้งที่ สี่
ทำให้เขารู้จริง ๆ ว่าอาชีพแต่ละอาชีพมันเป็นยังไงมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย
ในช่วงโชว์สเต็ปพบกับผลงานละครเวทีมนุษยศาสตร์ของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ยี่สิบบาท แล้วถ้าใช้เหลือก็เอาคืนคุณแม่ขาด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคุณแม่ขา คุณลูกขา ไม่เหลือให้คุณแม่ขาห่วงแน่นอนค่ะ
และที่ขาดไม่ได้กับสถานการณ์เด็ดๆ ที่ทำให้คุณรู้ว่าโลกนี้ยังมีคนดีๆในสังคมกับช่วงโชว์แมน
สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับกับกิจกรรมนี้เลยครับ Kiddee Project นะครับเป็นการเวิร์กช็อปของคนที่รักการทำสื่อจริงๆนะฮะแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นต้องรอดูกันครับกับช่วง Show Self ครับ ช่วง Show Self สนับสนุนโดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ได้เวลาของเพื่อนๆจากโครงการดีๆ อย่าง Kiddee Project ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่ แล้ว งานนี้นะครับเหมาะสำหรับคนรักในการทำสื่อจริงๆ และในวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปดูการเวิร์กช็อปกันที่สวนเบญจสิริ โดยมีวิทยากรมาให้ความรู้อย่างพี่สแตมเซเว่นซีนให้ความรู้แถมหอบเพลงเพราะๆที่ได้แต่งมาเล่นให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกด้วย เราไปดูกันเลยครับ
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาถึงที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมา
งานในครั้งนี้นะครับก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำหนังสือและก็นิตยสารครับ และในการแต่งเพลงนั้นก็สามารถนำเอาไปใช้ในการเขียนหนังสือดีๆได้อีกด้วย เราลองไปถามเพื่อนๆที่นี่กันดีกว่าครับว่าเวิร์กช็อปในครั้งนี้ พวกเขาได้รับอะไรกันบ้าง
วันนี้ในหัวข้อเสียงในหนังสืออะค่ะ ก็คือพวกเราจะทำกิจกรรมนิตยสารค่ะ พี่เขาก็ได้บอกแนวทางในการเขียนหนังสือ คือให้ใส่ message เข้าไปในแต่ละส่วน เพื่อให้เรียบเรียงหนังสือในส่วนต่างๆ ให้มีลำดับที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
สำหรับผมก็ ในเรื่องของเสียงเพลงผมคิดว่ามันมันอาจจะมีบทบาทที่เข้ามามีส่วนช่วยในการทำหนังสือหรือว่าทำสื่อต่างๆด้วยเช่นกันเพราะว่าเหมือนกับเป็นตัวสร้างอารมณ์ให้กับผู้ที่จัดทำแล้วก็ผู้ที่ทำสื่อด้วยครับ
แล้วพี่สแตมล่ะครับ รู้สึกยังไงกับกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ตอนแรกก็รู้สึกดีอยู่แล้วครับที่ได้มีส่วนช่วยให้น้องได้เรียนรู้ครับแล้วก็เหมือนน้องๆทุกคนก็ดูตั้งใจเรียนมากๆไม่เหมือนตอนผมเด็กๆเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยโครงการอย่างนี้มันเจ๋งมากเลยอยากให้ อิจฉาอยากให้มีในยุคตัวเองสิ่งน้องๆน่าจะได้รับก็คือเขาได้ประสบการณ์นะครับถ้าเกิดว่าเราเรียนในโรงเรียน มันก็จะเป็นคนที่เป็นอาชีพครูมาสอนเขาแต่ว่าถ้าเราเอาคนที่เป็นอาชีพนั้นจริงๆเนี่ยมาเล่าให้เขาฟังได้รู้จัก character ของคนประเภทนั้นคนประเภทนี้เนี่ย ทำให้เขารู้จริงๆว่าอาชีพแต่ละอาชีพมันเป็นยังไงมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยคิดว่าเรื่องสำคัญมากที่ทำให้เด็กๆต้องพบปะกับคนที่คนอื่นๆเยอะๆฮะ
คราวนี้เรามาดูเวิร์กช็อปกันต่อเลยครับ ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงแรมบางกอกเซ็นเตอร์ เกี่ยวกับการทำหนังสั้นและสื่อโฆษณา โดยมีวิทยากรอย่างพี่ๆไทยช็อตฟิล์มมาให้ความรู้ และในงานจะเป็นยังไงนั้น เราไปดูกันเลยครับ กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ พี่ๆไทยช็อตฟิล์มก็ได้ให้เพื่อนๆได้ลองใช้อุปกรณ์และได้ทำงานจริงๆอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปถามเพื่อนๆที่มาร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้กันดีกว่าครับว่าพวกเขาได้รับอะไรกันไปบ้าง
อาทวิทย์เจนพรหมราชครับผมมาจากโรงเรียนจักรคำคณาธรจังหวัดลำพูนครับ วันนี้นะครับได้มาเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายมุมมองกล้อง แล้วก็สิ่งต่างๆที่ จำเป็นต่อการทำหนังสั้นแล้วก็โฆษณาครับผม
ก็มีการแนะนำเรื่องการทำหนังนะครับ แล้วก็มีพวก สาธิตการ แสดง การจัดไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้พบเพื่อนใหม่ๆ เพิ่มเติม แล้วก็ได้ความรู้ในการทำหนังสั้น การมององค์ประกอบของฉากได้หลาย ๆ อย่างเพิ่มเติมมาก
ประทับใจเพื่อนๆค่ะที่ มาคุยบทกันมาคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังสั้นกันนะคะ เพราะว่าก็ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ประทับใจในทีมงานครับที่ได้สอนในการเวิร์กช็อปเนี่ยครับก็สอนตั้งแต่ถ่ายทำตัดต่อแล้วก็ตั้งแต่ในเรื่องตัวบทด้วยครับแล้วก็ประทับใจเพื่อนๆครับน่ารักทุกคนครับ
โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเรียนสายโฆษณาอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าสามารถไปใช้ในการถ่ายทำ ที วี ซี ซึ่ง ซึ่งในปีสี่เนี่ยก็ก็จะมีวิชา ที วี ซี อยู่แล้วนะครับ ก็ ถือว่าตรงนี้ก็เป็นการเรียนรู้ นะครับ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสสสที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ และนี่ก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่หันมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างเพื่อนๆกลุ่มนี้ครับ โครงการ kiddee Project สี่
เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ kiddee Project ครั้งที่สี่นะครับก็ถือว่าเป็นการให้ความรู้น้องๆนะครับเกี่ยวกับด้านการทำสื่อต่างๆจริงๆเลยนะครับผมแต่ว่าความสนุกและความประทับใจของเราเนี่ยยังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับช่วงหน้ายังมีอะไรดีๆรออยู่แต่ว่าตอนนี้ต้องรอติดตามกันสักครู่เดียวครับ
Knocker, beat scholar, tail dropper, do my thing, mother.